Yeah. เธอ เธอจำได้หรือเปล่า จำวันคืนที่เรา มีให้กันได้ไหม เรา ผ่านอะไรมากมาย ทุกทุกสิ่งดีร้ายล้วนมีความสำคัญ วันคืนที่เราเรียนรู้กัน ส่งให้เธอกับฉัน ก้าวมาขั้นสุดท้ายก็มันเป็นรักที่เกิดจากความใกล้ชิดผ่านสิ่งที่มีชีวิตที่เรียกว่าหัวหัวใจก็แค่เราสานต่อแบบไม่ต้องหยุดพักปล่อยสิ่งที่เรียกว่ารักก้าวไปต่อไป อย่างที่ใจต้องการ เธอ อาจจะลืมสังเกต มีอารมณ์พิเศษ
ต่อเกมอยู่แต่ว่าคิดไปถึงนะครับพรุ่งนี้โลตัสลดอะไรบ้างนะครับ เอ๊ะมันจะมีอะไรซื้อหนึ่งแถมสองบ้าง
มีการ เครียดครับตอนนี้โอ้โห สูงเอาไปใกล้ฮะ
อือหือ
ยังไงยังไง
ล้มแล้วล้มแล้ว มือซ้ายกูปล่อยได้ล้มแล้ว
ไม่น่าพลาด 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 โอ้ โอ้
เกมนะครับ เกมนะครับเกมนะครับโอ้โห กันจับมือ
จบเลย
โคตรเสีย ใส่ใส่ใส่ให้หน่อย
เฮ้ยเออ
ต่อต่อต่อ
เออมึงต้องสั่นบ้าง เฮ้ยถอนปุ๊บถอนปุ๊บตลอดเลย
โอ้โห
เอาซันไป
น้ำหนักไม่ได้อ่ะโอ
โอ้ดีใจกับคุณอธิชาติด้วยได้เบียร์ไปครึ่งขวดโอ้โหรางวัล
้
อันนี้เราได้ผู้แพ้แล้วผู้แพ้คนนั้นก็คือ สิงห์ลีโอชัยนาท
น้ำฝนนก
และ ผู้ชนะ
โอ้โห
โอ้โห
ก็
จบเลย
เอาเจเจไม่ไม่ลองวัดกับไอ้ตั้มดู
วันนี้ วันนี้เป็นเกมที่
พอแล้ว
เจอออฟพอแล้ว
จับจับภาพมาดูที่คนกินเบียร์นะครับ
ออฟอีกเหรอ
ออฟจัดเด้อออฟจัดดิน้อง
อ่าที่แฟนๆทุกคนทุกคน happy
ได้เรา ผ่านอะไรมากมาย ทุกๆสิ่งดีร้าย ล้วนมีความสำคัญ
ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
จบทั้งบ้าน
ที่เราเรียนรู้กัน ส่งให้เธอกับฉัน ก้าวมาขั้นสุดท้าย ก็มันเป็นรักที่เกิดจากความใกล้ชิดผ่านสิ่งที่มีชีวิตที่เรียกว่าหัวใจก็แค่เราสานต่อแบบไม่ต้องหยุดพักปล่อยสิ่งที่เรียกว่ารักก้าวไปต่อไป อย่างที่ใจต้องการ
เสียงอะไรอ่ะ
น้องโอวานะครับ
ขอบคุณค่ะ